ครับวันนี้ก็มาซ่อมหูฟังกันนะครับ หูฟังนี่เด็กก็เล่นกันขาดเป็นชิ้นๆเลยครับ หูซ้ายหูขวาแจ็คเสียบเป็นชิ้นๆเลยครับ ผมก็ต่อไปนะครับเพื่อประหยัดเวลาเดี๋ยวจะมาชี้แจงให้ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับ มีทั้งไมโครโฟนแล้วก็สวิตช์กดหยุดเพลงด้วยครับ เป็นแจ็คแบบ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับนะครับ เห็นไหม จะมีไมค์ด้วยครับ ตัวบนก็ทิป นะครับ ring ring slave ครับ ตัวล่างนี่เป็นไมค์ครับล่างสุดบางบางคนไม่เข้าใจนึกว่าเป็น ground นะครับ ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆไปเจอแจ็ครุ่นเก่าๆนี่ครับ ตัวเนี้ยตัวล่างสุดจะเป็น ground หรือว่าแจ็คสเตอริโอตัวล่างสุดก็จะเป็น ground แต่ถ้าเกิดเป็นแจ็คที่มีไมค์เดือดล่างสุดไม่ใช่ ground แล้วนะครับ จะเป็นไมค์นะครับขาล่างสุดนี่ครับ เป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ผมก็เขียน รูปไปให้ดูจะได้ ประหยัดเวลาคลิปนะครับนี่ครับแจ็ค สามจุดห้า ก็คือ แจ็คแบบ mono นี่ครับ มีทิปแล้วก็กาวหูฟัง ข้างเดียวหรือว่าเสียบไปเนี่ยก็ดังสองข้างพร้อมกัน แล้วก็เป็นหูฟังสเตอริโอนี่ครับ tip ring slave นะครับ ที อาร์ เอส ที เอส ที อาร์ เอส ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอส ก็คือแค่เพิ่มไมโครโฟนเข้ามานี่ครับ นี่ครับไมค์ตัวนี้ ตัวขึ้นไปเหนือข้างบนนี่ก็จะเป็นกาวนะครับ common รวมกันแล้วก็ หูซ้ายหูขวานะครับกาวแล้วก็ไมค์ ส่วนแจ็คสเตอริโอก็เป็นหูซ้ายหูขวาแล้วก็กาว นะครับ แจ็ค mono ก็คือหู ซ้ายหรือขวาหรือว่าดังสองข้างพร้อมกันก็กาวนะครับนี่ครับแจ็คเราไปซื้อก็จะมีสามแบบนะครับ นี่ครับ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าข้างล่างต้องเป็นไมค์นะครับ บางคนยังอาจจะสับสนครับว่าข้างล่างเป็นกาว ส่วนวงจรของหูฟังตัวนี้ครับเนี่ยมันจะมีไมค์ด้วย นี่ครับ เด็กมาเล่นกันขาดหมดเลยครับ เป็นชิ้นๆสายนี้ก็ขาด สายหูซ้ายหูขวานี่ขาดนี่ครับ ตัวนี้ก็นี่นะปลายนี้ก็ไปเข้า ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็สายนี่จะมีอยู่สี่เส้นนะครับ วิธีเช็คดูว่าสายแต่ละสายเนี่ย เป็นสายไหนก็คือเอามิเตอร์วัดนะครับ เราจะวัดตรงขาไมค์แล้วก็ไปปอกสายไฟดูว่า มิเตอร์จิ้มตรงนี้กับอันไหนจะเป็นไมค์เออก็เช็คว่าสายโอเคไม่รู้นี้สายนี้เป็นไมค์ เราก็ไปต่อที่ไมค์ตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวที่เป็นหูฟัง หูฟังก็จะมีหูซ้ายหูขวาแล้วมีเนี่ย มี common รวมกันนี่ครับจุดที่เข้ากาวนี่ครับเนี่ยกาว ก็วัดดูว่าอันไหนเป็นกราวครับตัวขึ้นไปก็เป็นกราวนะครับ ก็หาสายกาวให้เจอมิเตอร์วัดเทียบระหว่างตรงปลายนี้กับปลายตัวที่มันขาดนะครับ ถ้าเจอกาวแล้วก็ เอามารวมกันของหูหูฟังซ้ายหรือขวาข้างหนึ่งเส้นหนึ่ง นี่ครับก็มาเข้าตรงตรงสวิตช์ไมค์เหมือนกันครับสวิตช์ไมค์ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับจะเป็นตัวกด จะมีไมค์ติ่งๆตรงนี้อันหนึ่งครับ ไมค์จะต่อคู่ข้างบนของ ของสวิตช์นะครับ และคู่ล่างก็คือเข้าสายไมค์อันหนึ่งแล้วก็เข้าเป็นตัวกาวอันหนึ่ง เวลากดนี่คือสวิตช์ก็จะช็อตกันระหว่างสายไมค์กับกาวก็จะทำให้เสียงเพลงหยุดไม่หยุดนะครับ นี่ครับวงจรก็ไล่ดู เนี่ยไมค์ก็จะเข้าคู่นี้ ตรงข้ามกันก็เข้าสายไมค์อีกเส้นก็ลงกาวคอมมอนนี่รวมไมค์ เนี่ยครับ ที ทีนี่ก็คือนี่ครับทิปทิปกับตรงกับตรงปลายนี่ครับ ก็จะไปเข้าอย่างนี้ครับหูซ้าย ลิงอีกอันหนึ่งลิงลิงตัวนี้ลิงนี่เป็นขวานะครับ ก็เช็คดูเอามิเตอร์วัดดูอันไหนเป็นลิงนี่อ่ะอันนี้ไปเข้าหูขวาอีกเส้นหนึ่ง นะครับมีมีลำโพงครับลำโพงลำโพง กาวก็ไปเข้ารวมกันเพื่อที่ว่าจะเอาสายไมค์นี่ครับแล้วกดสวิตช์มันจะช็อตกันกดสวิตช์ตรงนี้ครับตึ๊บ สายไมค์ช็อตหนึ่งครั้งกดอีกทีก็ช็อตอีกครั้งหนึ่งทำให้สถานะใน ในโทรศัพท์มือถือเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองลองเช็คให้ดู นี่นะ ต่อ ต่อกับสายให้ดูครับ แป๊บ อ่านี่แบบละ เห็นป่ะไม่รู้ ผมลองกดกดสายไมค์ดูให้ดูนะครับ เห็นไหมหยุดผมกดอีกทีหนึ่ง นะ เราจะเล่นต่อครับ ได้ยินเสียงเราดู ได้ยินเสียงนิด นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด สายไมค์ให้ดู นะครับ ก็จะหยุด กดอีกทีก็จะเล่น นะ สายนี่มันต่อไงอย่างที่ให้ดูนี่ครับ นี่ครับ นะครับ นี่คือสายที่มาจากลำโพงซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวหยุดก่อน นะครับ ซ้ายขวาก็จะมีอันหนึ่งที่เป็น common ไปรวมอยู่ที่ตรงที่ขาสวิตช์ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น G เข้าไป ส่วนลำโพงซ้ายขวานี่ก็เข้าไปจะมีสีเขียว สีฟ้านี่ครับจะแยกเป็นสายสีแดงก็จะเป็นไมค์ครับ ไมค์ก็มาเข้าคู่นี้ พอเรากดสวิตช์นี้ปุ๊บคือสายไมค์มันจะช็อตลงกาวนะครับ กดทีนึงก็เพลงหยุดกดอีกทีเพลงก็เล่นต่อนะครับ แค่นี้เองครับ คือเราต้องไล่สายให้ถูกว่าไอ้สี่เส้นที่มาจากจากตรงแจ็คเนี่ยมันมีสายไหนบ้างก็เอามิเตอร์วัดนะครับ ว่าสายไหนเป็นขาไมค์สายไหนเป็น ground สายไหนเป็นหูซ้ายหูขวาก็เข้ามาต่อเชื่อมกัน ก็ใช้ชุดหัวหัวแรงนี่นะครับ ตะกั่วนี่น้ำยาประสานนะครับ เวลาสายไฟชุดนี้นะครับ ที่เป็นสีสีเนี่ย เราบัดกรีเลยไม่ได้ต้องเอาใช้คัตเตอร์ขูดขูดผิวของโลหะตรงนี้ออกนั้นก่อนนะครับ มันถึงจะบัดกรีติดครับขูดตรงปลาย ก็ลองซ่อมดูนะครับ ไม่ยากครับ ผมว่าหาคลิปดูแล้วไม่มีนะครับ ก็เลยอยากจะทำทำให้เพื่อนๆที่ใครอยากจะซ่อมนะครับ หาคลิปดู ผมก็หาดูไม่เจอก็เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวทำให้ให้ดูนะครับ ว่าซ่อมยังไงนะครับ นี่ครับ ดูเห็นมัน จะเป็นสายสีแดงๆเป็นสายไมค์ สวิตช์นี้ก็คือถ้าเราไม่ได้กดเนี่ยพูดง่ายๆคือ ขาไมค์ขาเนี้ยก็จะเชื่อมถึงถึงกับกับสายไมค์ตรงนี้นะครับ ขานี้ก็จะเชื่อมตรงนี้นะครับ แต่ถ้ากดปุ๊บมันคือจะช็อตหมดหมดลงแล้วลงกาวแค่นั้นเองครับ ลองมิเตอร์วัดดูก็ได้ครับ ถ้าเราวัดเนี่ยขานี้ขานี้ก็จะเชื่อมถึงกันตีดตีดตีดช็อตนะครับ แต่ ขานี้กับขานี้ด้านด้านบนเนี่ยจะไม่ช็อตแต่ถ้ากดไปเนี่ยถึงจะถึงจะช็อตถึงกัน นี่ครับ ก็ลองซ่อมดูนะครับ วงจรก็ดูตามนี้ครับ ลองไล่ๆดู อาจจะเขียนแล้วดูยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดมองดูดีๆแล้วก็ไม่ไม่ ไม่ยากนะครับ ลองลองดูไล่ดู แค่หามิเตอร์หาดูว่าขาไหนเป็นขาไมค์ครับ สายไหนเป็นสายไมค์ ที่เหลือก็จะเป็นหูฟังนะครับ เป็นกาวอันหูซ้ายหูขวานะครับ ก็ไล่มา พอเจอสายไหนก็เข้าไปเข้ากับหูฟังตาม ตามที่เราไล่นะครับ หูฟังมีมีกราว มีคลิป มีลิงอันหนึ่งแล้วก็ไมค์แค่นั้นนะครับ นี่ครับ ไมค์ก็เข้าตามนี้เลย ลองไล่ดูครับ มาจากวงจรที่ผมเขียนเนี่ย ถ้า มองดีๆก็ พอจะเข้าใจนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ โอเคครับผม